เฮ้ยกระเป๋าตังค์ใครเนี่ย เฮ้ย เงินจริงๆด้วยอ่ะปะไปกัน เธอเอากระเป๋าไปวางไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะได้ไม่สงสัย
ได้งั้นฉันฝากเงินไว้กับเธอด้วยนะ
เฮ้ยนี่หนูทำอะไร
ปิ่นมุก เฮ้ยเสร็จฉัน ปิ่นมุก
มาปิ่นมุกอะไร บรรยากาศดีจังเลย มาโรงเรียนช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย ทำไมเจ็บท้องอย่างนี้ โอ้ย ปวดท้องจังเว้ย ไม่มีคน เอาออกสักหน่อยแล้วกัน ไปแล้วเว้ย
เฮ้ยใบหยกมาเล่นโทรศัพท์กันเถอะ มิ้นขี่อย่างวะ
เฮ้ยออกมาเหอะเหม็นน่ะ
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ใครเนี่ย
เราเอามาเล่นกันมาปิ่นมุก
ไม่เอาหรอกเผื่อมันมีเจ้าของอ่ะ
ถ้ามีเจ้าของอ่ะป่านนี้มันก็ต้องอยู่กับเจ้าของสิ
เฮ้ย โล่งแล้วเว้ย
ดูนะปิ่นมุก เฮ้ย
เฮ้ย
เงินจริงๆด้วยอ่ะปะไปกัน
เดี๋ยวก่อน แบ่งฉันด้วยนะ เดี๋ยวก่อน ฉันว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ เธอเอากระเป๋าไปวางไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะได้ไม่สงสัย
ได้งั้นฉันฝากเงินไว้กับเธอด้วยนะ
เฮ้ยนี่หนูทำอะไร
ปิ่นมุก เฮ้ยเสร็จฉัน
อ้าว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  หนูขโมยตังค์น้าเห็นเลย ไหนไงตังค์หายตังค์ไม่มีไหนดูสิ เอาตังค์น้าไว้ไหน
ปิ่นมุก
มาปิ่นมุกอะไรหนูขโมยเงินน้าเอาซ่อนไว้ไหนเอามาคืนตอนนี้น้าจะไม่แจ้งตำรวจ
อยู่กับเพื่อนหนูคะนะเดี๋ยวหนูจะไปบอกให้เพื่อนหนูเอามาคืนนะคะ
เขาอยู่ไหนตอนนี้
อยู่นั่นค่ะ
เสร็จฉัน เฮ้ย
เอาเงินน้าคืนมา
ไม่คืน
เงินน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คุณน้าปล่อยหนูไปเถอะค่ะหนูคืนเงินให้ก็ได้ค่ะคุณน้า
อ่ะ ยังไงก็อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นนะลูกนะ รู้ไหม เงินกว่าจะหาได้แต่ละบาทน้าต้องทำงานหนักมากเลยนะลูก ถ้าหนูมาขโมยแบบนี้ น้าจะกินอะไรล่ะลูก ต่อไปก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครนะ
ค่ะนะ หนูไม่น่าทำแบบนี้เลย ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ หนูขอโทษนะคะ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าขโมยของคุณน้าเขาอ่ะ ดีนะที่เธอคิดได้
ไปไปน้าไม่เอาเรื่องหรอกไปกลับบ้านแล้วอย่าพากันทำอะไรแบบนี้อีกไป
ไปกลับบ้านกัน